สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วจะปาไปแอ่วสวนทุเรียนตี้จังหวัดลำปางนะเจ้า ใครตี้ชอบทุเรียนนะเจ้า ตามคำหล้ามาเลยนะเจ้า วันนี้คำหล้าจะปาไปพิสูจน์ทุเรียนตี้อร่อยตี้สุดในภาคเหนือนะเจ้า ทุเรียนตี้มีน้ำแร่เอาไปหดนะเจ้า แล้วก็มีพื้นที่ตี้สวยงามมากนะเจ้า มีพื้นที่ตั้ง 370 ไร่นะเจ้า ใครตี้สนใจ๋นะเจ้า อยากปลูกทุเรียนก็ถามปี้เอกเปิ้นได้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปดูว่าตังในมีความน่าสนใจ๋ขนาดไหน แล้วก็จะงามขนาดไหน ทุเรียนจะแก่นขนาดไหน ตามมาเลยเจ้า
ถ้าจะเข้าไปดูสวนเนี่ยต้องเยียะจาใดคะ
ต้องซื้อตั๋วรถรางเจ้า
เจ้า
คนละ 50 บาท
คนละ 50 บาท
เจ้า ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีถึง
20 นาที
เจ้า
ถ้าเฮาอยากชิมรสชาติของทุเรียนเนี่ยฮะ
มีเจ้า มีอยู่ข้างใน
อ๋อ มีอยู่ตรงในนี่ แต่นั่นคือเข้าไปแอ่วบ่ได้เนาะ
แม่นเจ้า เข้าไปชมสวนแล้วก็ไปถ่ายรูปในสวนอย่างเงี้ยเจ้า
ทุเรียนนี่คือมีอย่างเดียวก็คือหมอนทอง
หมอนทองเจ้า
มูซังคิง
มูซังคิงหมดแล้ว
หมดแล้วกา
เจ้า
มูซังคิงนี่ขายอย่างไรคะ
มูซังคิงแกขายโล 400 เจ้า
โล 400
เจ้า
อ๋อ เป๋นมาเยอะ
น่าจะ 50 ลูกเจ้า ปี๋นี้
ปี๋นี้มี 50 ลูกละค่ะ
เจ้า
แล้วนอกจากทุเรียนแล้วมีหยังของกะเจ้า
ในสวนนี่จะมีมะนาวนะเจ้า ต๋อนนี้นะมีแต่ทุเรียนกับมะนาว
ค่ะ พื้นที่นี่มีกี่ไร่เจ้า
300 กว่าเจ้า
300 กว่าไร่นะคะ
นี่เพิ่งเริ่มต้นเจ้า
ปี๋นี้เป๋นปี๋แรกแล้วคะ
ปี๋ตี้สี่
ปี๋ตี้สี่อะค่ะ
ปี๋แรกนี่ลูกออกประมาณ 30-40 ลูกนะเจ้า แล้วปี๋ตี้สอง 30 ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ก๋านดูแลรักษานี่ยากก่อเจ้า
ยากเจ้า น้อยนะ ต้องจับ
ตั๋วนี้บ่พร้อมทาน
ยังเจ้า อันนี้ต้องเก็บไว้ 3-4 วันนะคะ
3-4 วันนะคะ อันนี้คือตัดบ่ต้องป้ายยาหยังละ
บ่ได้ป้ายยาเลยค่ะ มียาป้ายเลยค่ะ
ค่ะ
มันจะสุกจ้าเลยอะ
3-4 วัน ลูกนึ่งตกเฉลี่ยประมาณกี่กิโลคะ
ต๋อนนี้ประมาณ 3 ถึง 5 กิโลค่ะ
อ๋อ 3 ถึง 5 กิโล ตี้พร้อมรับประทานมีก่อเจ้า
ค่ะ อย่างเงี้ย เนื้อเยอะไหมคะ เนื้อเยอะค่ะ พูจะใหญ่ คือบางคนชอบพู
แล้วเริ่มเพาะเป็นแล้ว เพาะเป็น
เพาะ นี่ฟังเสียงได้ค่ะ อย่างเงี้ยเสียงแบบว่ายังไม่โปร่ง
ไม่โปร่งแปลว่ายังไม่แก่
ยังแน่น ยังค่ะ ยังไม่พร้อมทาน
สมมติว่าเราชอบ
เสียง
แน่นๆ
แน่นๆ ค่ะ คืออย่างทุเรียนเรานี่ต้องรอมีกลิ่นหอมแล้วก็กรีดดูได้
อ๋อ อันนี้ยังไม่หอม อันนี้ 5 กิโล 3
ทำไมทุเรียนที่นี่ลูกโต
เอาละเจ้า เฮาละตี้ช็อปนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปผ่อต้นทุเรียนเป๋นๆ กั๋นเลยดีกว่านะเจ้า ทุเรียนตี้มาจากสวนนะเจ้า วันนี้เฮาก็จะนั่งรถรางไปเนาะ รถรางออกแล้วนะเจ้า เฮาก็ต้องรีบไปตวยขบวนเปิ้นเนาะ อั้นเฮาจะบ่ตันเปิ้นนะเจ้า หลังจากตี้เฮาขึ้นรถแล้วนะเจ้า หลังจากนี้เฮาจะหื้อเจ้าหน้าตี้นะเจ้าแนะนำสถานที่แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ของสวนนี้หื้อฟังนะเจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ เราจะพาทุกท่านไปชมแปลงทุเรียนกันนะครับผม ก็เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ โดยเฉลี่ย มีเนื้อที่โดยรวมนะครับ ทุกท่านประมาณ 370 ไร่ครับทุกท่าน ตั้งแต่ที่ทุกท่านผ่านเข้ามาจะเป็นแปลงยางพาราทั้งหมดนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ 120 ไร่ครับผม แล้วก็ภายในสวนจะประกอบไปด้วยผลไม้แล้วก็ไม้ผลอีกประมาณ 200 กว่าไร่ครับผม ขวามือทุกท่านจะเป็นแปลงขนุนครับ พันธุ์แดงสุริยาครับผม แล้วก็ถัดจากขนุน เงาะปีนี้ไม่ออกครับทุกท่านครับ แต่ปีที่แล้วเราได้ผลผลิตครับผม ปีนี้เจออุณหภูมิเกิน 40 ขึ้นไปนี่เจอดอกแห้งร่วงเลยครับผม อากาศลำปางปีนี้ค่อนข้างร้อนมากเลยครับ ซ้ายมือทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสวนส้มนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อประมาณปี 55 ถึงปี 56 นะครับ เราปลูกส้มโดยเรานำพันธุ์มาจากอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับทุกท่าน แต่ว่าเนื่องจากว่าอายุส้มเกิน 10 ปีครับ ผลผลิตที่ได้ก็อาจจะได้ไม่เต็มที่แล้ว เราปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติแล้วครับตอนนี้ หลังจากนี้เราจะทำการตัดออกครับทุกท่าน แล้วก็จะปลูกไม้ผลอย่างอื่นทดแทนครับผม ขวามือทุกท่านนะครับ เมื่อก่อนเป็นแปลงส้มครับผม ที่เห็นโล่งๆ ขวามือตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราปลูกมะนาวไร้เมล็ดพันธุ์ตาฮิติครับทุกท่าน ก็มีต้นมะนาวที่เราปลูกไว้แล้ว ด้านนี้เนื้อที่เกือบ 20 ไร่ครับผม
ก็ยังไม่เห็นเลย
ครับผม
มันเพิ่งขึ้นเหรอ
ครับ เราเพิ่งปลูกไปช่วง ก็เริ่มทำการกรีดยางได้แล้วครับทุกท่าน ปีนี้ราคายางค่อนข้างดีครับ เราขายไป 4 วันที่แล้วกิโลกรัมละ 35 บาทครับทุกท่าน เมื่อประมาณ 50 ถึง 60 ปีที่แล้วครับทุกท่าน เมื่อก่อนคุณพ่อหัดท่านก็ได้มาซื้อที่ของชาวบ้านตำบลบ้านค่าวไว้ครับผม ก็เมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้เฉลี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ 300 ถึง 500 บาทครับทุกท่าน ปัจจุบันนี้ก็พื้นที่ตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งก็ 120,000 ถึง 130,000 บาทครับผม ทุกท่านอยู่ด้านบนนี้นะครับ เราไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติครับ เราอาศัยการขุดเจาะบ่อบาดาลครับ ที่ทุกท่านอยู่ด้านบนนี้เราขุดลึกลงไปประมาณ 168 เมตร ถึงจะเจอน้ำใต้ดินครับผม
แน่นอยู่แล้ว
ซ้ายมือทุกท่านเป็นสวนน้อยหน่าครับ เป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองครับทุกท่าน หลังจากที่โตกว่านี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนยอดน้อยหน่าครับผม เราจะนำน้อยหน่าพันธุ์อื่นมาเสียบยอดแทนครับผม ด้านล่างสวนน้อยหน่าจะเป็นส้มโอทับทิมสยามครับผม ก็เรานำพันธุ์มาจากปากพนังนครศรีธรรมราชมาทดลองปลูกไว้ตรงพื้นที่นี้นะครับผม
ได้กินบ้างยัง
แล้วแต่ว่าเขายังรสชาติยังไม่ได้ครับผม เพราะว่าเขายังเป็นส้มโอสาวครับทุกท่านครับ
เปรี้ยวเหรอคะ เปรี้ยวเหรอ
ด้านหน้าทุกท่านนะครับ จะเป็นสวนทุเรียนครับ ทุเรียนที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ เราปลูกทุเรียนบนเนื้อที่ประมาณ 22 ไร่ครับทุกท่าน มีทุเรียนทั้งหมด 500 ต้นนะครับ แบ่งเป็นทุเรียนหมอนทอง 450 ต้น แล้วก็ทุเรียนมูซังคิงอีกประมาณ 50 ต้นครับทุกท่านครับ ก็มูซังคิงจะเป็นทุเรียนใต้หรือมาเลเซียครับผม เนื้อเขาจะเหลือง แล้วก็หวานมันกว่าครับผม ลูกมูซังคิงจะเล็กกว่าหมอนทองครับผม ซื้อไปตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วครับทุกท่านครับผม
ราคาประมาณโลละเท่าไหร่
400 บาทครับคุณพี่ ครับผม
ถูกกว่า 400
ครับ ทุเรียนที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ ต้นหนึ่งเราจะไว้ผลผลิตประมาณ 30 ถึง 40 ลูกต่อต้นนะครับ
ตัวนี้กี่ปีแล้วคะ
6 ปีครับผม ทุเรียนที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ ต้นที่ติดลูกนะครับ อายุได้ประมาณ 6 ปีครับทุกท่านครับผม ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 6 ครับ เหลือทุเรียนโซนกลางๆ แล้วก็โซนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านในส่วนของแปลงไผ่เข้าไปก่อนนะครับผม มีครับ มี ไม่ไล่นะครับ
สวยนะ
ระวังไผ่นะครับ
ทุเรียนน้ำแร่ ตอนนั้นเราไปเที่ยวไหน ความพิเศษอะไร
ทุเรียนน้ำแร่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม อันนี้ของเรานี่ทุเรียน
สวนเอกอำไพเราก็คือเนื้อเขา เราปล่อยให้ทุเรียนเขาสุกตามธรรมชาติ เราไม่ใช้การป้ายยาครับ เนื้อเขาจะค่อนข้างที่จะสุกพอดีทานครับ แล้วก็เราจะได้ความหวานตามธรรมชาติจริงๆ ครับ ซ้ายมือทุกท่านนะครับ ต้นหน้าเสาไฟตรงด้านนี้นะครับ จะเป็นทุเรียนพันธุ์มูซังคิงครับทุกท่าน ด้านนี้จะเป็นหมอนทองครับ
มีความแตกต่างกันยังไง
มูซังคิงนะครับ ถ้าลักษณะต้นนะครับคุณพี่ ต้นเขาใบจะเขียวเข้มกว่าครับผม ครับ ใบเขาจะเข้ม แล้วก็ลำต้นสีเขาจะคล้ำกว่าหมอนทองครับผม ใช่ครับ ลักษณะโดยรวม
บ้านผมอยู่บ้านดงเกิดยังครับ
ผลิตปีนี้คาดว่าจะได้กี่ตันเจ้า
ได้อยู่ 30 ตันครับ
ประมาณ 30 ตันเนาะเจ้าเนาะ ครับผม ขายกิโลละเต้าใดเจ้า
260 ครับ
ปี้ปลูกนี่มากี่ปี๋แล้วเจ้า
นี่เข้าปี๋ จะเริ่มจะเข้า 6 ปี๋แล้วครับ
6 ปี๋แล้วเจ้าเนาะ เก็บผลผลิตมาได้กี่ปี๋แล้วคะ
ได้ 3 ปี๋แล้วครับ
ก๋านดูแลรักษานี่ยากก่อเจ้า
ก็บ่ยากนะครับ เฮาก็ดูแลต๋ามปกติทั่วไปนะครับ
อันนี้มีประมาณกี่ไร่นี่เจ้า
ทุเรียน 22 ไร่ครับ 500 ต้น
500 กว่าต้นนะเจ้าเนาะ
ครับผม
ก็คือเฉพาะหมอนทองเหรอคะ
มีหมอนทอง 450 และมูซังคิง 50 ต้น
มีทุเรียนสวนนี้มีความพิเศษหยังพ่องเจ้า
นี่ก็ครับ
มีความพิเศษหยังพ่องเจ้า
มันก็ มันปลูกในลำปางเนาะ มันยังว่าลำปางนี่ก็คือ สภาวะอากาศโหดที่สุดในประเทศอยู่ละ มันสามารถขึ้นได้แล้วก็ทำให้รสชาติแกเป็นครีมนะครับ แล้วก็แห้ง เนื้อทุเรียนจะแห้ง หวาน เม็ดลีบ
ก็คือนี่สวนนี่ถือว่าเป๋นใหญ่ตี้สุดในลำปางก่อคะ
ก็น่าจะนะครับ
น่าจะใหญ่กว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วนี่มีความพิเศษของก๋านดู หมายถึงน้ำแร่อีกคะ
คือตี้ว่าน้ำแร่ก็เพราะว่าของเฮาเนี่ย น้ำเนี่ย แหล่งน้ำเนี่ยเฮาบ่มีแหล่งธรรมชาติเข้ามาจ้วย เฮาเจาะบาดาลห้าบ่อ ในความลึกตี้ 180 เมตร แล้วก็เกยเอาผลน้ำไปเทสดู ไปวิเคราะห์ดูก็บอกว่ามีแร่ธาตุอาหารตี้สำคัญต่อพืช
เลยมีความพิเศษนะเจ้าเนาะ
ครับผม
พี่ระวัง พี่ระวัง
นี่มากี่เตื้อแล้วเจ้า
เอาเขามานี่
อยู่ตี้ไหนนี่เจ้า
คะ
อยู่ตี้ไหนเจ้า
อยู่ในเมืองนะเจ้า
อ๋อ
ก็นี่กับบ้านเฮาครับ
ลำปาง
ลำปาง อยู่ใกล้บ้าน
วิญญาภาพ
ครับผม
สุชาตินะครับ
แน่นอนที่สุดคือ นับอายุวันครับ
นับอายุวันนะเจ้าเนาะ
ตั้งแต่ดอกบานจนถึงเก็บผลผลิตได้ก็ 120 วัน
โอ้ จ๋ำได้ก่อเจ้า
ได้ครับ มีการบันทึกไว้หมดอะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเกรดสำหรับลงกล่องออนไลน์ มันจะน้อยกว่าแก่นที่ไปขายข้างบนนะครับ ครับผม แต่น้อยกว่าโลปลาย 5 กิโลนี่ 3 กิโลปลาย แกะเอาเนื้อไปขายนี่ ลูก 10 กิโลครับ เข้ามาทำ 10 ปีแล้ว
ตัวนี้เป๋น สปก. ก่อคะ หรือว่าโฉนดคะ
โฉนดครับ
แล้วใผเป๋นต้นคิด
ผมนั่นนะครับ
โอ้ โห ไทยนี่ ไทยนี่ต้อง
เนาะ เต็มไปกันว่า
ปลูกได้ทุกดิน แต่ดินพอเลยครับ
นี่ละเจ้า เป๋นทุเรียนนะเจ้า ทุเรียนหมอนทองนะเจ้า ตอนนี้สวนนี้เปิ้นจะมี 300 กว่าไร่นะเจ้า ก็อยู่ตี้ 22 ไร่นี่ก็จะเป๋นสวนของทุเรียนหมอนทองนะเจ้า ส่วนแหมบ่กี่ต้นนะเจ้า ก็จะเป๋นมูซังคิงนะเจ้า ว่าปี๋นี้เปิ้นบอกว่าขายกิโลละ 400 หมดไปแล้ว <laughs> โอ้โห กิโลละ 400 หมดไปแล้วนะเจ้า ความอร่อย ความหวาน ความมัน มันก็จะแตกต่างกับของหมอนทองนะเจ้าเนาะ แต่ตี้คำหล้าหื้อผ่อตรงนี้มันก็จะเป๋นหมอนทองนะเจ้า หมอนทอง โห แบบ อวบๆ เลยนะเจ้า เดี๋ยวขากลับบ้านนะเจ้า คำหล้าก็จะหิ้วกลับบ้านไปนะเจ้า นี่บรรยากาศนะเจ้า อิจฉาเนาะ อยากได้สักสองต้นเนาะ ไปปลูกบ้านนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปผ่อตังในนะเจ้า เจ้าของสวนเปิ้นจะปาไปผ่อตังในเนาะ เปิ้นว่าตังในเปิ้นนักขนาดนี้นะเจ้า วันนึ่งนะเจ้า เปิ้นจะเก็บประมาณ 200 กว่าลูกนะเจ้า เก็บไว้ก็ประมาณ 30 วันถึงจะทานได้เนาะ เพราะว่าเปิ้นตัดทุเรียนแก่นะเจ้า บ่ป้ายยานะเจ้า ก็คือหื้อมันสุกคาต้น แล้วก็แก่คาต้น แล้วก็สุกคาบ้านเลยนะ <laughs> ก็ซื้อไปก็เอาเข้าไปได้นะเจ้า เอาไปไว้ในบ้านได้นะเจ้า รอกิ๋นก็ประมาณ 30 วันก็กิ๋นได้แล้วนะเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นก็เจ้าของสวนเนาะ ปี้เอกเนาะ เปิ้นก็ปานักท่องเที่ยวนะเจ้า ตี้เข้ามาตังในนะเจ้า โดยตี้นั่งรถรางเข้ามาเนาะ ก็อยู่ตี้ประมาณ 50 บาทนะเจ้า รถรางตี้ซื้อเข้ามานะ เฮาก็ได้มาแอ่วสวน บรรยากาศดีๆ จะอี้นะเจ้า
ผมเฮียนเกษตรมาอะ จบเกษตร จบเกษตร
เปิงอะ
แล้วก็ต๋อนเฮียนระดับ ปวช ผมไปจบเวียงกุมกาม
เป๋นดี
พะเยาเนาะ เวียง มีสามคน
อ๋อ ชาบูตี้หน้าวัดสวนดอกนั่นแหละ
หน้าวัดดำรงธรรม ง่ายๆ ชาบูอะ
ฮับลูกบุญธรรมหำก่อเจ้า
ก็ผมถึงบอกนะ ลูกบ่ต้องมาซีเรียสว่าป้อแม่ทำงานหนักนะ หมู่สูบ่เอามันเป๋นหยัง หมู่สูบ่เอา สรุปแล้วบ่เอา ป้อจะขายหมด ป้อแอ่วสองคนกับแม่
ทุเรียนนี่นะเจ้า ต้นนึ่งก็จะประมาณ 2,000 กว่าลูกเนาะ แต่กี้ปี้เอกบอกนะเจ้า ก็เปิ้นก็จะคัดเหลือไว้สักประมาณ 30 ถึง 40 ลูกนะเจ้า คัดเอาลูกงามตี้สุดเนาะ ก๋านผสมเกสรก็ผสมตั้งแต่ทุ่มจ๋นเถิง 4 ทุ่มนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ดอกทุเรียนจะบานนะเจ้า คนงานเนี่ย ถ้าถามว่าคนงานนักก่อนะเจ้า สวนทุเรียนนักๆ จะอี้นะเจ้า แล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นตวย เปิ้นบอกว่ามีคนงานแค่สี่คนเต้าอั้นนะเจ้า เปิ้นทำงานเป๋นระบบเนาะเจ้าเนาะ
ส่วนกอไผ่นี้นะเจ้า เปิ้นก็ปลูกไว้ป้องกั๋นลมนะเจ้า ลมปั๊ดก็จะบ่ได้โดนทุเรียนโดยตรงเนาะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็นั่งรถรางกลับแล้วนะเจ้า และตี้สำคัญนะเจ้า ตี้เฮาผ่านมาตะกี้แวบๆ นะเจ้า มันก็จะเป๋นต้นทุเรียนนะเจ้า พันธุ์กบใต้น้ำนะเจ้า กิโลกรัมละ 2,000 บาทนะเจ้า กิ๋นบ่ลงนะเจ้า แต่มันก็สมราคานะเจ้า เปิ้นบอกว่ามันจะหวานนุ่มหอมมากๆ เลยนะเจ้า เสียใจ๋ตวยนะเจ้า ปี๋นี้เปิ้นจองไปหมดแล้วเจ้า ใผตี้อยากได้ต้นทุเรียนปลูกตรงนี้เปิ้นก็มีหื้อนะเจ้า เริ่มต้นตี้ราคา 350 บาทนะเจ้า ล่าสุดนะเจ้า ตี้เป๋นกระเปาะสีดำๆ นี่เปิ้นจองไว้หมดแล้วเจ้า เอาละเจ้า ต่อไปนะเจ้า คำหล้าปาแอ่วจะปาไปกิ๋นไปแอ่วตี้ไหนนั้นก็รอติดต๋ามกั๋นต๋อนต่อไป ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามด้วยนะเจ้า
เอาละเจ้า วันนี้เฮาก็ได้ฤกษ์ได้ใจ๋แล้วนะเจ้า ตี้จะโบ๊ะทุเรียนนะเจ้า ทุเรียนตี้เฮาไปซื้อมาจากสวนเนาะ ลูกนี่ก็อยู่ตี้ประมาณ 4 กิโลป๋ายนะเจ้า ก็ลูกก็บ่ฮู้เลือกอย่างใดเนาะ แต่เห็นพูสวยๆ ก็เลยเลือกตรงนี้นะเจ้า ลูกนี่ก็อยู่ตี้ประมาณ 1,020 บาทนะเจ้า เดี๋ยววันนี้เฮามาชำแหละกั๋นเนาะ ว่าตังในมันจะสวยงามน่ารับประทานขนาดไหนนะเจ้า โห พลูงามนะเจ้า รสชาติดีมากนะเจ้า ทุเรียนนี่เปิ้นแก่ค่ำต้นเลยเนาะ โอ้โห ลูกละ 1,000 กว่าบาทนี่นะฮะ ถ้าไปซื้อในตลาดก็น่าจะคุ้มอยู่นะเจ้า โอ้ อร่อยมากเลยนะเจ้า ลูกนี่ใหญ่นะเจ้า อย่างอีกหลายพลูเลยนะเจ้า แกะเสร็จแล้วนะเจ้า 1,000 บาท โอ้โห คุ้มค่านะเจ้า คุ้มค่า สิ่งที่คุ้มค่ากว่านั้นก็คือความอร่อยนะเจ้า โอ้โห เม็ดแก่เลยนะเจ้า แก่จัดเลยนะเจ้า เปิ้นก็มีรสชาติตี้หวานมันนะเจ้า แล้วก็กรอบนิดๆ เพราะว่าเฮาชอบแบบไก่ฉีกนะเจ้า นี่ฮะ ประมาณนี้นะเจ้า ไก่ฉีก นี่ฮะ พร้อมรับประทานละเจ้า ใครที่สนใจก็ไปเลยนะเจ้า เอกอำไพ สวนทุเรียนตี้ลำปางเจ้า